รถมอเตอร์คอร์สที่จังหวัดสกลนครนะครับ
ค่ะ
ซึ่งทีมแข่งมุกดาหารของเราเป็นทีมที่อ่าใหญ่ที่สุดในประเทศก็ว่าได้ เพราะว่ามีรถในในกลุ่มของเรานี่ประมาณ
โอ้โห นะคะ
30 คันนะครับ
ค่ะ
กลับจากสกลนครวันนี้เราก็แวะบ้านลุงพลสักนิดหนึ่งนะครับ
โอเค FC ลุงพลใช่ไหมคะ
อ่าผลงานก็เป็น FC ครับ FC ผลงานวันนี้ก็เป็นที่น่าพอใจนะครับ ซึ่งทีมงานพรรคพวกเพื่อนฝูงก็
ค่ะ
อยู่ในลำดับที่หนึ่งสองสามสี่ห้านะครับ
โอ้โหตบมือให้รัวๆค่ะ
ตัวนี้ สุดยอดนะครับครับผม
ค่ะ ขอบ
ก็อีกหลายคันนะครับกำลังจะตามมานะครับอ่า
โอ้กำลังตามมาเยอะเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ วันนี้เราไปทั้งหมดประมาณสิบห้าคันจากรถทั้งหมดสามสิบคันนะครับทีมงานมอเตอร์คอร์สมุกดาหารครับ
โอ้โห นะคะ
ครับผม
สุดยอดมากเลย ชื่อพี่อะไรคะ
อ๋อชื่อปฏิกรณ์นะครับ รถบัสคูณทรัพย์มุกดาหารนะครับ เจ้าของรถบัสคูณทรัพย์มุกดาหารนะครับ
ค่ะ
อ่า เป็นรถสามศูนย์นำเที่ยวนะครับ แล้วก็ทีมงานทางนั้นก็เป็นอาจารย์นะครับ
ค่ะ
อยู่เขมราชนะครับแต่นั้นเป็นอาจารย์
อ๋อ อยู่ด้านหลังนะคะ อยู่ด้านหลังอีกหนึ่งคันนี่ค่ะ
ใช่ครับด้านหลังหนึ่งคันอันนี้อาจารย์ท่านเป็นผอนะครับอยู่เขมราชนะครับ
นี่นะคะ โอ้โห บรรทุกรถมา
เนี่ยเนี่ยท่านผอตอนนี้ท่านผอเชิญครับท่านผอ
สวัสดีค่ะ
พอดีน้องเขาไลฟ์สดอยู่ท่านผอจะมีความรู้สึกยังไงไปแข่งรถแล้วก็มาบ้านลุงพลวันนี้ครับ
ไลฟ์สดอยู่ค่ะ สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะผอ
อ๋อคราวนี้รู้สึกดีใจมากครับที่ได้ไปเที่ยวกับเขา
ผอ ผออะไรคะ
เรื่องสัตว์ครับ
ผอเรื่องสัตว์เป็นผอโรงเรียน
อ่าบ้านโคกแก่แก่นครับ
ค่ะ
บรรโคเก็บจัด
เป็นเป็นหัวหน้าทีม
ใช่ครับนี่หัวหน้าทีม
อ่าก็สมาชิกในทีมมุกดาหารมอเตอร์คอร์สครับผม
สมาชิกด้วยกัน
อ๋อ ไปแข่งด้วยเหรอคะ
ครับผม
ใช่ครับ
โอ้โห สุดยอดมากเลยค่ะ
ท่านท่านผอนี้เข้าลำดับที่สามใช่ไหมท่านผอ
โอ้โห
วันนี้ขึ้นขึ้นแป้น
สุดยอดมากนะคะ เนี่ย
ลำดับที่สามเลย
ลำดับที่สามนะคะ
ใช่ครับใช่ครับ
ของการแข่งวันนี้นะคะ
ครับ
โอ้โห สุดยอดมากเลยนะคะ อ่า ตอนนี้ก็มาเป็น FC ลุงพลนะคะกำลังเดินทางกันมาเรื่อยๆนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็ ตอนนี้ก็รอนะคะ ยังมาไม่หมดนะคะ อันนี้มีรถตู้หนึ่งคัน แล้วก็มีรถปิกอัพ
ใช่ครับใช่ครับ
บรรทุกรถ อ่า แล้วก็มี
คณะกำลังตามมาอีก
มีอ่า
หลายคัน
อะไรนะ รถอะไรนะ
อ๋อ รถวิบากรถมอเตอร์คอร์สนะครับ รถมอเตอร์คอร์สว่า
ไม่ใช่
ฟอร์จูเนอร์
ฟอร์จูเนอร์
ใช่ครับ
ป้าขี้ลืม โอเค สายแว้นไม่ได้แว้นนะคะ นี่แข่งนะคะ
อ๋อไม่แว้นครับ ไม่แว้นครับเราในกลุ่ม
แข่งระดับประเทศของเรานะคะ
อ่า
ได้ลำดับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเลยนะคะ
แข่งในสนามครับผม
วันนี้
แข่งในสนาม
ค่ะ คลองสนามเลยนะคะค่ะ
ครับ ใช่ครับ
ขอบพระคุณมากค่ะ
ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะลุง ค่ะลุงพลอยู่ทางโน้นนะคะ เดี๋ยวพาไปค่ะ
ครับ ลุงพลอยู่ไหมวันนี้
อยู่ค่ะอยู่ค่ะ
โอเคครับ
ไปพร้อม ๆ กันเลยค่ะ ไปพร้อม ๆ กันเลย ไปไปเป็นขบวนเลยทีเดียวเนาะจะได้ลุงก็จะได้มาต้อนรับทีเดียว
ครับผม ก็กำลังตามมาครับ
พอดีนะคะกำลังตามมา นี่นะคะรถตู้
สกลนครนะครับอ่าอำเภอวังยางเอ้ยอบตวังยางนะครับ
ค่ะนี้หนึ่งคันนะคะ
เอาเป็นภาษาอีสานเลยครับ ได้ ผมโบไทยบ่แข็ง
อ่ะ อันนี้ก็มีรถมอเตอร์ไซค์อยู่ข้างในอีกหนึ่งคันนะคะ ตอนนี้มีรถมอเตอร์ไซค์มาถึง
นอนเหรียญครับ
สามคัน
นอนถานอนถาเจ้าของ
อ๋อค่ะ
เออมานั่นของอันลุงพ่นบ่ครับ
แป๊บหนึ่งนะคะ ค่ะลุงพลอยู่อยู่นะคะ ตอนนี้พระพระ
วันลุงพ่นเราไปรอหาเงินอยู่บ่หาออกอันเนี้ยกว่ารายการต่างๆ
อ๋อไม่ค่ะ วันนี้อยู่บ้านนะคะ
โอ้ยไปกินข้าวแรงเฮือนเราบ่ดีบ่
เราเดี๋ยวลงไปหาเลยนะคะโหมีบัตร
เบิ่งรถเด้อไอ้
มีบาดเจ็บด้วย
เบิ่งรถเด้อกระสันเลียน
นะคะมีบาดเจ็บด้วยนะคะ
อันตรายแฮง
โอ้
หลังหลังนี่บ่
อันนี้รถรถล้มใช่ค่ะหลังนี้ค่ะ
อุ้มเลียนรถเจ้าจะฟ้ามาเด้อเจ้าจะฟ้ามา
กัดเริ่มเลย ไม่เป็นไรเดี๋ยวรถเขาจอดให้เนาะรู้อยู่ว่าคนบาดเจ็บ
เออ ถ้าเจ้ามีเบรกแล้วเนาะ
อันนี้รถล้มเหรอคะมอเตอร์ไซค์
ไม่ไม่ล้มครับ เจ็บก่อนจะแข่ง
อ๋อ นี่เจ็บก่อนแข่งนะคะ ก็ไป
แข่งได้ที่สองครับ แข่ง
ได้ที่ไปแข่งก็ได้ที่สองแต่เจ็บอยู่แล้วโอ้โหสุดยอดมากนะคะ
โอ้ลูกพี่ผมบ้าดีเดือดดีบ้าดีเดือด
เอาตั้งไม่ได้รถรถลบแล้วไอ้ตายจะไปตั้งรถไม่ได้รถลบ
อ๋อ ลุงฝนก็เคยเป็นแชมป์มอเตอร์คอร์สโอ้โห สุดยอดมากค่ะน้องฝนเก่งนะคะ โอ้โห
นักกีฬาขี่เหล่านี้จะดีนั่งนั่งยายนั่งเก็บกับนั่งก่อน
อันนี้เลยค่ะ นี่นะสัมภาษณ์เลย
ว่า
คนนี้เลยค่ะ
นี่
ไปแข่งที่ไหนมาคะ
นี่นี่นี่
ไปแข่งที่ไหนมาเอ่ย
อ๋อเราไปแข่งที่จังหวัดสกลนครนะครับ
สกลนครค่ะอ๋อ
ครับผม เออเป็นมุกดาหารมอเตอร์คอร์สทีมนะครับอ่าคุณต้นคุณต้นเชิญเชิญถ่ายรูป
อ๋อ อันนี้เป็นทีมมุกดาหารมอเตอร์คอร์สนะคะ
ใช่ครับ มุกดาหารมอเตอร์คอร์สเรามีรถก็ประมาณสามสิบคันนะครับสามสิบคัน
ค่ะ
แต่วันนี้เราไปแข่งที่สกลนครก็ประมาณยี่สิบคัน และตอนนี้ก็กำลังตามมา
ค่ะ โอ้มาอีกเป็นขบวนเลยใช่ไหมคะ
เออ คาดว่าอย่างนั้นนะครับ
โอ้โห
แต่ว่ามันจะถึงค่ำมืดหรือเปล่าตัวนี้ก็ยังเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ
อ๋อ แล้วไปที่แข่งมาเนี่ย
ครับ
ได้ถ้วยได้รางวัลอะไรมาคะ
อ๋อถ้วยรางวัลมีครับ
เพราะได้เพชร
โชว์หน่อยโชว์หน่อย
อ่า อยู่ในรถครับอ่าอ่าน้องเอาถ้วยมามาโชว์มาโชว์เขาได้
โอ้ย มาดูรางวัลกันหน่อยนะคะ
นะครับ อ่าครับผม
หนึ่งสองสามสี่เลยนะคะ
เอาอ่าคันคันนี้
โอ้โ
อะอะอะ
ก็มีครับคันนี้มี
ห
อาจารย์ อาจารย์ เอาถ้วยมาใส่ปนเนี่ย
เออ
เอาถ้วยมาใส่ปนเนี่ยครับ
ชนะเลิศอันดับสองนะคะ
เปิดนี่เหรอ
meeting ปลุกเสือตื่นครั้งที่สองนะคะ นี่เลยณสนามมอเตอร์ครอสบ้านบอนห้วยยางอำเภอเมืองจังหวัดสกลนครนะคะโอ้โหโอ้โหหลายถ้วย
โอ้โห
อ่าได้ครับได้มาทุกได้มาครับ
ด้วยนะคะ ได้
อันอยู่ใน
เขา
อ่า
รถคันนั้นก็มีอยู่เลย
อันนี้รางวัลชมเชยนะคะ
ครับ
จากสนามเดียวกันเนาะโอ
ครับผมจริงๆจริงๆ
เขาพูดอะไร
้ย
จริงๆแล้วเราเราเข้าเราเข้าอยู่ที่ที่ห้านะครับพอดี
โอ้ที่สองของไอ้ต้นตัวเนี่ย
อ๋อ
อ่าสับถ้วยรางวัลกันผิด เราก็เลยต้องรีบกลับนะครับ
อ๋อ
รีบกลับมันค่ำแล้ว
สับถ้วยกัน
ใช่ครับผมช่วง
เออจะกลับไปเปลี่ยนก็โอ้ยไม่นานแล้ว
อ๋อไม่แล้วครับ เพราะว่าที่บ้านก็มีเยอะอยู่
อืม อ่า น่าจะได้มาหลายถ้วยแล้วนะคะโอ้
ครับผม
เอาถือเนี่ย
ครับ
แล้วพี่เขาบอกว่า
ผมอยู่ของสวย
ไม่ได้
เดี๋ยวจะมีมาอีกเป็นขบวนด้วยนะคะ โอ้โห
ครับ
เพราะว่า
ซึ่งรถแข่งรถแข่งนะครับ ตัวนี้เป็นอ่
ดึงเข้าไปไอ้ดึงล้อหน้าเข้าไป
KX นะครับ
ค่ะ
ดึงเขาดึงเข้าไปอีกไอ้
2017 450 นะครับ
เจ้าแฟนเจ้าน่ะ
อ่าซึ่งทางโน้นก็จะเป็นอ่า KX นะครับ เป็น
โอ้โห นี่ก็มี
อ่า250 นะครับ ตัวนั้น
ค่ะ
เอองัดงัดเงี้ยนมันเข้าไปงัดล้อมันเข้าไปอีก
ก็วันนี้นึกยังไงครับที่มาแวะตรงนี้แสดงว่าก็รู้ข่าวว่าบ้านลุงพลอยู่ตรงนี้ด้วยใช่ไหมครับผม
มามามา
หรือว่าผ่านเส้นทางนี้
ก็
ไหนลุงพลอยู่
อยู่แล้ว
ก็เป็น FC อยู่แล้วครับ
ไหนลุงพล
อ๋
แล้วก็เราเป็นทางกลับมุกดาหารครับผมเป็นทาง
อ อ๋อ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เราใช้เส้นทางนี้เพราะว่าชอบบรรยากาศสองข้างทางนะครับ
ค่ะ
ฟ้าใส่เบียร์
ที่มีภูเขามีป่าไม้ที่อุดมสมบูรณ์อยู่นะครับ
ค่ะ อืม เอ๊ะ จะทำยังไงให้ลุงพลได้ขี่สักครั้งหนึ่ง
ลุงพล
โอ้
โอ้มันสิเจ็บเด้ครับ
กำลังคุยกับพระอยู่เดี๋ยว
ไม่สิเจ็บเลยค่ะ
มันสิเจ็บเด้
ไหนๆมาแล้ว
คง
ไปหาเห็ดตัวที่หัวแดน
อยากให้เจอลุงพลแป๊บเดียวครับเขากำลัง
ได้ครับ
เออ
คุยกับพระแป๊บเดียวเดี๋ยวออกมา
ครับ จริงๆ แล้วรถรถพวกนี้ค่อนข้างที่จะสูงนะครับถ้าคนที่ไม่ไม่เคยฝึกฝนไม่มีความสามารถ
ค่ะ มันจะทรงตัวไม่ได้
จะทรงตัวไม่ได้ครับ
อ
ซึ่งพวกืเรานี้ขับขี่กันมาก็ประมาณยี่สิบถึงสามสิบปีนะครับ
ม โอ
บางท่านนะครับ
้
ก็ตั้งแต่ยังไม่แต่งงานนะครับ
ตั้งแต่วัยเฟี้ยวเลยนะ
ใช่
อันนี้คนเจ็บนี่นะคะ
อ่า
ได้อันดับสองของวันนี้นะคะ
อ๋อ
เจ็บก่อนแข่งแต่ว่าแข่งแล้วได้อันดับสอง
นี่
ได้อันดับสอง
ใช่ครับ
ดูเดือดขนาดเลยลูกพี่ผม
ตัวที่โรยต่างหาก ออกออกออกน้ำหลังมูนะ
ลูกพี่ผมดูเดือดขนาดเลย
ออกที่โลนะคะ ออกที่โลแต่ได้ที่
ออกออกตามตูดเพื่อน
ออกที่โลแล้ว
สอง
อ๋อ
ก็
เก่งมาก
ออกออกตัวที่โล
ๆเลย ค่ะ
ที่โร
ใช่
แต่ไปได้ที่สอง
เพื่อนด้วยออกตามหลังเพื่อน
ค่ะ เพราะบาดเจ็บก่อนแข่ง
รถสิบสองคันนะครับ รถสิบสองคัน
โอ้ยนี่นี่ถ้าไม่ติดว่าเป็นตรงนี้นี่เข้าที่หนึ่งไปแล้ว
แล้วก็ดันมาขึ้นได้ที่สอง ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
โอ้โหสุดยอดมาก ๆ นะคะสุดยอดมากเลยนะคะ
สุดยอดค่ะสุดยอดสุดยอดมากเลย มันอยู่ที่เทคนิคเนาะออกตัวคนสุดท้ายแต่ว่า
เออจะว่าเลยมาสัมภาษณ์แล้วไง
องค์ประกอบหลาย ๆอย่างครับ
เอาแล้ว
อ๋อรถด้วย
เพราะว่าประสบการณ์ใช่รถด้วยประสบการณ์
ค่ะ
ค่ะ
ที่
ค่ะ
อื
ขี่มา เพราะว่าคันนี้ก็อยู่ปี
ม
2016-17 นะครับ
โอ้โห
เป็นปีเป็นปีที่ยังใหม่อยู่
อืม ค่ะ
ค่ะ
นะครับ
โอ้โหสุดยอดมาก
อันนี้ของแต่งช่วงล่างเกือบสองแสน
ๆเลยนะคะวันนี้นะคะ
อ่าใช่ครับคัน
พวกพี่ ๆนักแข่ง
คันนี้ของแต่งเกือบสองแสนนะครับ
ช่วงล่างนะ
เรือค่ะ โอ้โหต้อง
อ่า
ช่วงล่างนะ
ไปดู
ช่วงล่างเขาเกือบสองแสน
รถสองแสนเป็นยังไง
มืดมืดมืดหน่อยนะครับ
ช่วงช่วงล่างนี่ไม่ใช่ตัวโตนะ
เฉพาะช่วงล่างนะ
เฉพาะช่วง
ช่วงล่าง
ใช
ล่าง
่
เฉพาะช่วงล่างนี่เกือบสองแสนหรือสองแสนไปเลย
ประมาณ
ประมาณ โอ้โห นะไม่
แต่ว่าตัวรถ
ทุกทุกหน้า
ธรรมดา
ตัวรถก็เกือบ
หลัง
ไม่ธรรมดาถ้าใจไม่รักจริง
สองแสนตัวรถก็เป็น
ๆ เนี่ย โอ้โหอยู่วงการนี้ไม่ได้นะ
โอ้โหสุดยอดเลยนะคะ
ครับตัวรถก็อยู่ที่สามแสนแล้วครับ
พี่บ้าแล้วบ้า
ตอนที่ซื้อใหม่ๆก็สามแสน
ค่ะแล้ววันนี้นะคะก็มาเป็นสีสันที่บ้านลุงพล
โอ้โห
นะคะเดี๋ยวจะมีตามมาอีกเป็น
นะคะ รวมแล้วเป็นห้าหก
แล้วรถเราก็
วันนี้เนี่ย
แสนนะคะ
เนี่ย
ครับแล้วเราก็ถูกต้องทุกคันนะครับอ่า
ค่ะ
มีการเสียภาษีสัมปทานมิตรอะไรทุกอย่างเรียบร้อยหมดครับทีมมุกทหารมุตกรเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ รถมีทะเบียนทุกคัน
อ่าทุกคัน ไม่
ไม่มีทะเบียนคนนี้
รถพวกนี้ไม่มีทะเบียนนะครับแต่เสียภาษีนำเข้าถูกต้องทุกคัน
ไม่มีทะเบียนแต่ อ๋อ
ครับ
เอาจัดไปอ่า
ค่ะ
เอาถ่ายรูปไปหน่อย
ขออนุญาตนำคลิปลงวิดีโอ YouTube ได้เนาะเย็น
อ่ายินดีครับ
ได้นะคะ
นี้จะได้ไปรับชมกันด้วย
ยินดีไม่เป็นไรครับผมยินดีครับ
เดี๋ยวเราถ่ายขึ้นถ่ายขึ้นถ่ายขึ้น
อ่าได้ได้
ได้ค่ะได้
อ่ะ
ช่องไหนครับ
ค่ะได้ค่ะ
อ่า
ช่องไหน
เอาเลยเราลงกันอ่ะ
ถ่ายไหน
ไม่
ยืนกลางลูกพี่อยู่กลางพี่เจ้านั่น
อันนี้อันนี้ช่องช่องแดกเดอร์
ยูทูบเบอร์นะครับ
ช่องแดกเดอร์ช่อง
อาจารย์ครับ
แดกเกอร์
ช่องสาวดา
อาจารย์ครับเชิญครับ
ครับ
ค่ะ
ไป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 
อ๋อนักแข่งที่ได้รางวัลที่สองวันนี้
ไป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  ไปไป
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยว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 
ถ้วยอยู่ไหนครับถ้วยที่สองวันนี้
ถ้วยอยู่นี่เลยอะถ้วยอยู่ไหนเอ่ย
อยู่ไหน
อ่าไม่นะ
นี่เลยนะคะ
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
ใส่ใส่ปูนปลา
หมดไปแล้วผมว่าแนวนอนดีกว่าไหมฮะแนวแนวนอนหมด
อ่าโอเค
ถึงครับถึงครับแต่บ่ทุกคนครับ
ครับผม หน้าไม่ขาวเพิ่มไฟหน่อย
บ่ได้ตึกตึกผู้ชาย
โอเคครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเร่งนิด
ว่า ผู้ชายอยู่ไสบ่เนี่ย
เชิญครับเข้าเข้ามาอีกนิดนึงครับผม
โอเคครับ
ก็ถ้ามาแล้วถ้ามาเออ
อ่าโอเคครับหนึ่งสอง
เอาและบ่
ได้แล้ว
ผู้ใดโทรเข้ามาบัดเนี่ยเอาและบ่
เสียดายเสียดายที่เราเราเราไม่
เอาเอาข้างหลังแน่เอาข้างหลังแน่
ทั้งหลังไหมทั้งหลัง
ไม่ได้ใส่
อ่
นะ
ชุดแข่งเต็มตัวนะครับ
า อ่าใช่ใช่ใช่
ถ้าเราใส่ชุดแข่งเต็มตัวก็จะสุดยอดเลย
เดี๋ยวฮะกิ๊กโทรมาครับผม
ฮัลโหล
โอเค
เอาและบ่
เฮ้ยเอาแล้วนี่หน่อยโทรมาเอาสัน
กิ๊กโทรมาพอดีเลย
นะคะ
บาดี
จากโชว์หมายเลขด้านหลังนะคะ ก็ถ่ายเรียบร้อยนะคะโอ้โห
ข้างหลังเนี่ยว่ะข้างหลังเบอร์ยังเนี่ย
เออ
เบอร์ห้า
เบอร์ห้าครับเบอร์ห้า
โทษเลยสิ
เบอร์ห้า
นะครับ
อันนี้ก็หนึ่งห้าเจ็ด
หนึ่งห้าหนึ่งครับ
อ๋อหนึ่งห้าหนึ่งนะคะ
หนึ่งห้าหนึ่ง
เลขสวยเลย
อันนั้นเบอร์ห้าอย่างเดียวนะคะ
เลขสามตัวนู่นก็เลขตัวเดียวนะครับผม
ครับ
อันน้นเบอร์เก้าหนึ่ง
โอ้โหเก้า
เก้าหนึ่งหนึ่งโอ้เก้าหนึ่งหนึ่งนะโทรเลย
หนึ่งโอ้โห เรือหลวงจักรีนฤเบศรนะคะเก้าหนึ่งหนึ่งใช่ไหมใช่ไหม
นายวันบันนายวันบัน
อันเบอร์อันเบอร์อันเจ็ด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 เก้าเนี่ยมันมันเบอร์ยังหรอเรือดำน้ำเขาอ่านยังวะ
นะคะ
อันนี้รอรถทีมใช่ไหมครับหรือว่า
ครับ
ยังมาไม่ครบ
ก็
ไม่รู้ไม่รู้เขามาออกทางนี้ไหมหรือว่าทยอยกันมาหรือเปล่า
เส้นไหนด้วย
แต่แต่เราก็คุยกันว่าจะมาเส้นนี้นะครับ
โอ้โห
ซื้อของฝาก
มันกินได้อยู่บ่นั่น
มีของฝากด้วย
ไม่กินไม่ได้หรอกพี่ผมแม่น้ำ
ซื้อของฝากให้ลูกสาว
อ๋อซื้อของฝากนะคะ
มันกินได้อยู่บ่นั่น
อัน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 นี้แปดแปดนะครับ
อุดหนุนตลาด
อันนี้แปดแปดจิต
น้อยบ้านลุงพลนะคะ
เดิน
ไปฝากลูกสาวนะคะ
เดินกระโผกกระเพกนิดนึงนะครับ เกิดอุบัติเหตุการแข่งขัน
เกิดอุบัติเหตุในการแข่งขัน
อ๋อมีการเดินกระโผกกระเพกนะคะ เกิดจากการ
ป้าแตน
ถ่ายคู่กับเขาไปแข่งมอเตอร์คอร์สมา
แข่งขันนะคะ
จับเอ็มเติมให้เขาหน่อย
เออ
อ้าวป้าแต